รับซื้อเหรียญ 50 สตางค์ในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื้อทองเหลืองนะครับ สวยๆ ประเมินกันถึงหลักหมื่นเลยนะครับผม ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ มีเหรียญมาให้ทุกท่านได้ดู และจะประกาศรับซื้อเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เหรียญที่ผมตามหาในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญ 50 สตางค์นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ในรูปแบบของพระเศียรเล็กนะครับ ที่ท่านเห็นนี้แบบในเหรียญที่ผมถืออยู่เนี้ยเป็นรูปแบบของพระเศียรเล็กนะครับ พระเศียรเล็กเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้ครับ เพราะว่าเรานะครับมีเหรียญนะครับรุ่นใหม่นะครับที่เป็นแบบนะครับพระเศียรใหญ่นะครับ ดูตามรูปนี้เลย ด้านบนคือพระเศียรใหญ่ครับ ด้านบนคือพระเศียรใหญ่ ด้านล่างคือพระเศียรเล็กนะครับ นี่คือรูปแบบของเหรียญนะครับ แต่นะครับ ในคลิปนี้ผมนะครับไม่ได้มานะครับจะให้ดูรูปแบบของเหรียญนะครับ แต่ว่าจะมารับซื้อนะครับเหรียญ 50 สตางค์นะครับ จุดดูนะครับไม่ใช่พระเศียรตรงครับผม แต่นะครับเป็นในรูปแบบของปี พ.ศ. นะครับ เล่นหากันนะครับในวงการมีนะครับราคาแพงที่สุดนะครับ ถ้าใครเจอนะครับ ย้ำนะครับมีราคาแพงที่สุดนะครับ ดูง่ายๆนะครับ สังเกตที่ปี พ.ศ. นะครับ หากว่านะครับเหรียญ 50 สตางค์ของท่านนะครับ เป็นปี พ.ศ. 2530 ครับ เป็นปี 2530 เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเลยครับ นี่ครับ ถ้าใครมีนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ยินดีรับซื้อครับ ราคาประเมินครับก็นะครับ ราคาประเมิน 5,000 นะครับ 5,000 ในสภาพที่ผ่านใช้นะครับ สวยๆนะครับ ประเมินราคาหลักหมื่นครับผมนะครับ สวยๆอาจได้สูงถึงหลักหมื่นนะครับ ใครมีนะครับเหรียญ 50 สตางค์ปี 2530 นะครับ ก็ยินดีรับซื้อครับ และก็ประเมินราคานะครับ ประเมินราคานะครับ ก็ถ้าใครนะครับมีเป็นถุงนะครับ ถ้าใครมีเป็นถุงเลย 50 สตางค์ปี 30 นะครับ ราคาประเมินนะครับหลักแสนเลยนะครับผม หลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่วงการมีการเล่นหาและก็ตามหากันอยู่นะครับ ใครก็นะครับ ใครที่นะครับมีเหรียญ 50 สตางค์แบบนี้ไว้ที่บ้านเยอะๆนะครับ ท่านก็ลองนะครับแคะกระปุกนะครับ แล้วก็เอามาส่องดูนะครับ อย่างเช่นผมมีเหรียญนี้ครับ ผมก็ส่องดูเหมือนกันครับ เห็นไหมนะครับ ก็เป็น 2531 นะครับ เหรียญนี้ยังไม่มีราคาซื้อขายในวงการนะครับ เหรียญนี้นะครับไม่ใช่ปี 2530 นะครับ ก็ถ้าใครมีเหรียญ 50 สตางค์ย้ำนะครับ มีเยอะๆนะครับ ลองพลิกดูนะครับ จุดจ่ายเงินมีแค่จุดเดียวคือปี พ.ศ. นะครับ ปี พ.ศ. เท่านั้นนะครับ หากใครมี พ.ศ. 2530 นะครับ 30 นะครับ ย้ำครับ ปีเดียวครับ ประเมินราคานะครับ หลักพันสูงถึงหลักหมื่นครับ สวยๆครับผม สวยๆได้หลักหมื่นครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจะนะครับ เข้าใจเนาะนะครับ ว่ารูปแบบของเหรียญที่รับซื้อนะครับ มีลักษณะนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ หรือต้องการสอบถามข้อมูลด้านไหนก็คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็ติดตามนะครับคลิปวิดีโอของผมได้นะครับ ในโอกาสถัดไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม